อ้าวคุณ ยังไม่กลับอีกแล้วครับขยันทำโอทีจังเลยนะครับ
อ๋อเปล่าแล้วครับพี่ เดี๋ยวนี้เขางดโอทีหมดแล้ว ผมแค่จะทำยอดเฉยๆครับ
ลูกเมียก็ไม่มีครับเอาเงินเอาทองไปไหน
ก็นี่แหละครับ ผมจะหาเงินไปแต่งเมียครับ
ถ้าคุณกลับเมื่อไหร่บอกผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาปิดประตูให้
ครับครับครับ
ทำงานตามสบายนะครับ
ครับ อืม ฮัลโหลคุณมาริกาเหรอครับ อ๋อพี่ชาติโอ้โหมีอะไรพี่
<laughs> ไอ้โจทำอะไรอยู่วะโอ้โหน้ำเสียงแกนี่กระเส่าเสียวซ่านเลยว่ะ
โอ้ยพี่กระเสากระเสาอะไรกัน ผมเนี่ยวุ่นไปหมดแล้วปิดบัญชีลูกค้าเก่า เปิดบัญชีลูกค้าใหม่ นี่ตัวเลขยังไม่ลงตัวเลยนะพี่
<laughs> เออจริงอ่ะ เฮ้ยมีงานเยอะมันก็ดีอยู่แล้วนี่ไงเออดีกว่าไม่มีงาน <laughs> นี่ว่าแต่แกหาเวลาผ่อนคลายบ้างด้วยเนี่ยได้ยินเปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย เสียงเพลงเบาๆนุ่มๆเอ้ยเฮ้ยทีเนี้ยมีเนื้อนิ่มๆด้วยนะเว้ยแล้วก็มีสาวหน้านวลๆด้วย
โอ้พี่ พี่เอาแต่หัวค่ำเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยหัวข้องหัวค่ำอะไรวะ รอบดึกอะไว้จัดที่บ้านเว้ยส่วนหัวค่ำเนี่ยต้องมาเผาหัวซะก่อนเดี๋ยวพอกลับถึงบ้านเนี่ยได้กินข้าวต้มโต้รุ่งสว่างคาตาไปเลยไง
โอ้โห พี่ชาตินี่มันพันม้าเหล็กจริงๆแรงดีไม่มีตกเลยนะพี่
<laughs> เฮ้ยไม่ต้องชมเยอะจะมาเปล่า มาก็รีบมาด้วยถ้าจะรอ
ผมไม่ไปหรอกพี่ คืนนี้ผมอยู่บ้านดีกว่า หรือพี่อย่ามัวแต่เพลินล่ะเดี๋ยวที่บ้านพี่จับได้ บ้านพี่จะแตกแน่
โอ้ย อวยพรซะดีเลยเออไม่มาก็จะมาเว้ยแค่นี้แหละ
ไอ้เท่าหัวงู ไอ้เท่าหัวงู
ขอโทษค่ะให้ช่วยเก็บไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
เมียพี่ช่างรู้ใจพี่จริงๆเลยโอ้โหเซ็กซี่มาก
ดื่มน้ำก่อนนะจ๊ะ จะได้ชื่นใจ
น้ำไม่เอาอ่ะดื่มอย่างอื่นดีกว่าโอ้โหเซ็กซี่กระดิ่งแมวมากเลยวันนี้ โอ้โหเอาใจด้วย จัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม เอาหัวมาแล้ว
อันนี้อะไร
อะไรจ้าเสียงดัง
ของใคร
อะไรเฮ้ย ลิปสติกคือ
แกไปเที่ยวผู้หญิงมาใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวคืออันเนี้ย พี่ซื้อให้เมื่อไหร่ไงอันใหม่อันใหม่
ฉัน
ใช่ใช่
ใช้แล้วเนี่ยนะ
รู้อีกเหรอ ตรงไหนวะ
และสีนี้ฉันใช้ไหมเนี่ย
โอ้
แกตาย
ไปโอ้ย
นี่
โอ้ย
ฉันแล้ว
ไปเลยโอ้ย
แก
พูดอีกแล้วเนี่ย
นี่นะ
โอ้ย
ไม่อยู่เลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเมียจ๋าฟังก่อนฟังก่อนโอ้ยฟังก่อน ใครวะไอ้โจ
อืม
เป็นไรวะทำหน้าอย่างนั่งทับกล้วยมางั้นนะ
แล้วพี่อ่ะ อย่าบอกนะว่าไปฟัดกับหมามา
เออ ข้าไปฟัดกับหมาเอ้ย ทะเลาะกับเมียมาเว้ย ไอ้ที่เห็นเนี่ย ฝีมือเธอทั้งนั้นแหละ โอ้ยเมียสุดที่รัก
ผมว่าแล้วพี่ต้องพลาดมาสักวันหนึ่ง แล้วไปทำที่ท่าไหนอะหรือว่าเมื่อคืนไม่ได้ทำการบ้าน
ทำกับผีเลยยังไม่ได้ทำเลย เมียนั้นจับได้ซะก่อนว่าออกไปกุ้งกิ้งนอกบ้านมา นางอ้อยเนี่ยนางอ้อยมันตั้งใจจะจับพี่แน่นอนเลยถึงขนาดลงทุนเอาลิปสติกมาซ่อนไว้ในเสื้อพี่ พี่เข้าไปที่บ้านเมียล้วงเข้าไปเจอพอดีเลยเต็มที่เลยเต็มตาเลย
คือผมก็ไม่เข้าใจพี่นะ พี่ก็มีเมียอยู่แล้วไปเที่ยวทำไมวะ
เฮ้ยไอ้โจ เอ็งไม่เข้าใจจริงๆเหรอวะ มันก็เหมือนไอ้ต้องกินกาแฟต้องจิบกาแฟทุกวันนั่นแหละมันขาดได้ที่ไหนล่ะ โอ้โหเนี่ยต้องมาสัมภาษณ์เขามากเลย ถามยังไม่ตอบเลยทำหน้าเจือนๆเนี่ยเป็นไรวะ
โน่นนะดิพี่ น้องกุ๊กไก่บัญชีใหม่คือเมื่อวานเขาเห็นผม
อย่าบอกนะ ว่าน้องกุ๊กไก่เห็นแกกำลังเล่นจึ๊กจูแกอยู่อะ
โอ้พี่มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เมื่อวานน่ะ ผมทำกระเป๋าหล่นแล้ว ในกระเป๋าผมมี หนังสือโป๊ซีดีโป๊เต็มเลย
โอ้
น้องเขาก็เลยมองผมแปลกๆอ่ะ
เจริญพรละมึง ไม่ต้องคิดมากเลยฟันธงเลยน้องเขาไม่ได้มองอะไรแกนอกจากมองว่าแกเป็นไอ้พวกหื่นบ้ากามอ่ะ โอ้
นี่แหละที่ผมต้องปรึกษาพี่ เพราะว่าผมไม่รู้จะไปบอกน้องเขายังไงอะพี่ กลัวน้องเขาไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังแล้ว ผมอาย
เฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ นะไม่คิดมากคิดมาก
เห็นพี่แล้วสมเพชว่ะ
สักวันจะรู้
แหวน
ครับ
คือผมอยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยไอ้เรื่อง sex หรือเรื่องการถึงจุดสุดยอดเนี่ย
ครับ
มันคนละอารมณ์กันนะครับ
อ๋อมันต่าง
อ่า
คืออยู่กับแฟนก็
กัน
ครับ
อยู่ใน
อีกโหมดหนึ่ง
อีกโหมดหนึ่งอยู่กับตัวเองอยู่อีกโหมดหนึ่งมันคนละ
อ่า ครับ
feel กันจริงๆนะ